สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์โตไปพร้อมแอล วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากในการรู้จักและเข้าใจตัวเอง รวมถึงคนรอบข้างของเราด้วย นั่นก็คือ เวลา การกระทำ และธาตุแท้ของคน ซึ่งสามอย่างนี้มักเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด จนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียวค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า เมื่อเวลาผ่านไป เราได้เห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน เวลาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนที่ทำให้เรามองเห็นธาตุแท้ของคน โดยเฉพาะผ่านการกระทำในระยะยาว เพราะว่าการกระทำนั้นสามารถบ่งบอกตัวตนและจิตใจที่แท้จริงของคนคนนั้นได้อย่างชัดเจน มากยิ่งกว่าคำพูดหรือสิ่งที่เขาแสดงออกในช่วงเวลาสั้นๆ เวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ มันผ่านไปอย่างต่อเนื่องและไม่มีวันย้อนกลับ เมื่อเราใช้เวลาอยู่กับใครสักคนหรือเฝ้ามองการกระทำของพวกเขาไปนานๆ สิ่งที่ปกปิดไว้มักจะเริ่มปรากฏออกมา ตัวอย่างเช่น คนที่พยายามแสดงออกว่าเขามีนิสัยดี อาจจะสามารถแสดงภาพลักษณ์นั้นออกมาได้ในระยะสั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป หากเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆ การกระทำที่แท้จริงของเขาจะค่อยๆแสดงให้เราเห็น เวลาช่วยเปิดเผยทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของคน ถ้าหากใครสักคนทำดีกับเราอย่างต่อเนื่องโดยไม่แฝงผลประโยชน์ใดๆ นั่นก็แสดงถึงความตั้งใจที่แท้จริง แต่ถ้ามีใครบางคนมีการกระทำที่ขัดกับสิ่งที่เคยพูดไว้ เมื่อนานไปก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าจิตใจของเขานั้นเป็นอย่างไร ที่สำคัญ เวลาไม่ได้เผยแค่คนอื่นเท่านั้น แต่ยังทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย การที่เรามีเวลาเฝ้าดูแลตัวเอง เฝ้ามองดูตัวเอง ทบทวนสิ่งที่เราเคยทำ ก็จะช่วยให้เราค้นพบว่าเรามีจุดอ่อน มีจุดแข็งอะไร และสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไร การกระทำของคนเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงค่ะ การที่คนคนหนึ่งพูดหรือแสดงออกว่าเขาเป็นคนอย่างไร อาจไม่ได้สะท้อนตัวตนจริงๆของเขาได้ดีเท่ากับสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวัน ตัวอย่างง่ายๆค่ะ หากเราบอกว่าเรามีความรักและเคารพใครสักคน แต่พฤติกรรมของเรากลับแสดงความไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจ นั่นก็เป็นการขัดแย้งกับคำพูด การกระทำในระยะเวลานานจึงมีความสำคัญมากกว่าคำพูดชั่วคราว เพราะมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง ทำให้เราเห็นนิสัยหรือสันดานที่แท้จริงของคน การที่เรามีโอกาสได้สังเกตการกระทำของใครสักคนบ่อยๆ จะทำให้เราได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความตั้งใจจริง หรือมีพฤติกรรมที่เอาเปรียบและไม่ดีต่อผู้อื่น คำว่าธาตุแท้หรือเนื้อแท้ของคนนั้นคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในที่ไม่สามารถปรุงแต่งได้ง่ายๆ เพราะมันเป็นตัวตนที่ลึกซึ้งที่สุดของคนคนนั้น โดยปกติแล้ว เราอาจไม่สามารถมองเห็นเนื้อแท้ของคนจากการพบกันแค่ครั้งหรือสองครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป และเรามีโอกาสได้ใกล้ชิด สังเกตการกระทำของเขา เราจะเริ่มมองเห็นได้ว่า แท้จริงแล้ว เขาเป็นคนอย่างไร นอกจากนี้ เราควรใส่ใจกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะมันคือช่วงเวลาที่คนจะแสดงออกถึงเนื้อแท้ของตัวเองออกมาอย่างชัดเจนมากที่สุด ถ้าคนใดคนหนึ่ง ยังคงแสดงความเป็นมิตรและช่วยเหลือผู้อื่นในช่วงเวลาที่ตัวเองก็ลำบาก นั่นหมายความว่าเขามีจิตใจดีและเอื้อเฟื้อจริงๆ เมื่อเราเอาการกระทำและเวลามารวมกัน มันจะกลายเป็นการทดสอบที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการดูเนื้อแท้ของคน เพราะในระยะสั้น เราไม่อาจเห็นนิสัยหรือสันดานที่แท้จริงได้ชัดเจน แต่เมื่อเวลาผ่านไป การกระทำซ้ำๆจะสะท้อนสิ่งที่คนคนนั้นเป็นจริงๆ การที่คนเรายังคงแสดงพฤติกรรมดีๆอย่างสม่ำเสมอ หรือไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การตั้งใจทำงาน หรือการรักษาคำพูด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงเนื้อแท้ที่ดี ในขณะเดียวกัน หากคนหนึ่งทำสิ่งที่ไม่ดีบ่อยๆ แม้ว่าเขาจะพยายามปิดบังมันไว้ แต่การกระทำและการแสดงออกของเขารวมไปถึงนิสัยจะบ่งบอกถึงสันดานแท้ๆที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าการกระทำของเราในทุกๆวันก็สะท้อนถึงเนื้อแท้ของตัวเราเองด้วยเช่นกัน ดังนั้นคำถามที่เราอาจต้องถามตัวเองก็คือ เรากำลังใช้เวลาเพื่อเป็นคนแบบไหน การที่เรารู้จักตัวเองให้ดีและพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่เราต้องการ เป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า และการกระทำที่ตรงกับความตั้งใจของเรานั้น เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราแสดงออกถึงเนื้อแท้ที่ดีขึ้น ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของเราเอง หรือการสังเกตคนอื่น เวลา เวลาจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น ให้โอกาสเราได้ค้นพบและเข้าใจเนื้อแท้ของคนที่เราอาจมองไม่เห็นในตอนแรก เวลาและการกระทำของเราเป็นสิ่งที่ทดสอบธาตุแท้ของตัวเราเอง เช่นเดียวกับการทดสอบผู้อื่นด้วย มาถึงหัวข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันค่ะ นั่นก็คือ ความจริงใจ เวลาเป็นเครื่องมือที่มีพลังมากในการทดสอบความจริงใจของคน เราจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่าใครจริงใจกับเราจริงๆ หรือแค่ต้องการผลประโยชน์ วิธีหนึ่งที่เราจะรู้ว่าคนจริงใจกับเราหรือไม่ก็คือดูจากการกระทำในระยะยาว คนจริงใจจะทำสิ่งที่ดีให้เราได้อย่างสม่ำเสมอโดยไม่หวังผลตอบแทน เขาจะอยู่เคียงข้างเราทั้งในช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ยากลำบาก ต่างจากคนที่ทำดีเพื่อผลประโยชน์เพียงชั่วคราว ซึ่งมักจะแสดงออกชัดเจนว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ยั่งยืน คนที่จริงใจจะไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาไปตามสถานการณ์ หากหากเขาแสดงออกถึงความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการสนับสนุนเราในยามยากลำบาก แสดงว่าเขาคือคนที่เราสามารถไว้วางใจได้ ในขณะที่คนที่หวังผลประโยชน์ มักจะค่อยๆเผยตัวเองผ่านการกระทำที่เริ่มห่างเหิน หรือขาดความใส่ใจเมื่อเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ในความสัมพันธ์ระยะยาว เวลาและการกระทำคือเครื่องมือที่เปิดเผยความจริงใจได้ดีที่สุด ดังนั้นถ้าเราต้องการรู้ว่าใครสักคนจริงใจกับเราหรือไม่ จงให้เวลาทำงาน และเฝ้าสังเกตการกระทำของเขาในระยะยาว เวลาจะเป็นเครื่องมือที่เผยทุกอย่างให้เราเห็นเสมอ ดังนั้น อย่าลืมเฝ้าดูและพิจารณาทั้งการกระทำของผู้อื่นและตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ ถ้าชอบ กรุณากดไลค์หรือเขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับโตไปพร้อมแอล แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ